สวัสดีครับ ผมทศตะลุยตามตะวันครับ รีวิวแกะกล่อง มือจับสำหรับเล่นน้ำของยี่ห้อ GoPro นะครับ ใช้สำหรับกล้อง GoPro ครับ ดูกล่องรอบๆครับ แพ็กเกจสวยหรูนะครับ ดูด้านนี้ครับ แกะกล่องกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ช้าๆครับ เพื่อให้กล่องอยู่ความสวยงาม ออกมาแล้วครับ สีเหลืองสดใส เป็นมือจับสำหรับกล้อง GoPro ไว้สำหรับเล่นน้ำ เพราะว่าตัวมันเองชื่อ Floating Hand Grip มันจะไม่จมน้ำนะครับ ช่วยให้กล้อง GoPro ไม่จมน้ำ ในกล่องมีอะไรบ้างครับ มีตัว Floating Hand Grip เทียบกับมือผมนะครับ กำมือพอดีครับ มีห่วงแชคเกิลมาให้นะครับ อยู่ในถุงเรียบร้อย มีแบรนด์เรียบร้อย สวยงาม กอบกับสายคล้องครับ มีสายคล้องมาให้ด้วยครับ ไว้สำหรับคล้องข้อมือในกรณีลงเล่นน้ำเพื่อไม่ให้หลุดมือนะครับ นะครับ คล้องข้อมือ ก็พิเศษครับของแบรนด์นี้คือ เป็นเกลียวมาตรฐานที่สามารถวางบนไตรพอดหรือขาตั้งกล้องได้ครับ ผมชอบตรงนี้แหละครับ จึงสั่งแบรนด์นี้มา นี่ครับ หมุนเข้าไปเป็นสายคล้องมือเพื่อไม่ให้หลุดมือเวลาเล่นน้ำ แถมตัวหมุนเกลียวมาให้ด้วยครับ ลองเลยครับ กับกล้อง GoPro HERO สี่ ถอดตัวที่ติดกับกล้องก่อนครับ ทีนี้ผมใช้ iPhone หก ถ่ายครับ โดยใช้ไมค์โหลด ถอดขากล้องครับ เสียบต่อเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ ปรับองศาตามสบายครับ นะครับ สามารถลงเล่นน้ำได้ครับในกรณี ที่ลงน้ำ ตัวข้างในนี้จะเป็นตัวทำให้ลอยน้ำนะครับ เดี๋ยวไว้ รีวิวตอนลงน้ำ คอยมาชมกันครับ ขอจบรีวิวแกะกล่อง GoPro Floating Hand Grip เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม ตะลุยตามตะวัน ดอท คอม บ๊ายบาย